ฝนตกหนักเพื่อนๆก็เลยนี่แหละ ท่วมตะกร้าเรา ตกกล้าเมื่อวานซืนเนี่ยเพื่อนๆ แต่ว่าข้าวจะงอกแล้วนะคะ ข้าวเห็นขาวๆแล้ว แต่ว่าน้ำท่วมก่อน อย่างนี้แหละทำนาน่ะถ้าทำไม่ทันก็ อย่างนี้แหละเพื่อนๆน้ำก็จะมาเร็วไปเร็วน้ำฝนเนาะ พึ่งพาธรรมชาติเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะมาบางทีก็ทิ้งช่วงนี่แหละทำนาปีก็ลำบากค่ะนอกเขตชลประทานเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ถ้าปล่อยน้ำจากแปลงนี้เสร็จแล้วก็จะไปขนฟืนออกจากนาเนาะเพราะว่าฟืนเยอะเลยยังเอาออกจากนาไม่หมดเพื่อนๆ ไปกันค่ะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนน้ำ ให้เขาระบายออกไปก่อน ไป ขนฟืนด้วยเพื่อนๆขนฟืนออกจากแปลงนาก่อนน้ำท่วมค่ะใช้รถเข็นไม่ได้เนาะ น้ำท่วมเราไปไม่ได้เดี๋ยวขนเอาไว้ ตรงคันนาก่อน เดี๋ยวค่อยเอารถเข็นมาเข็นใส่เอาเนาะเพื่อนๆ ขนออกจากแปลงนาก่อนนะคะ เดี๋ยวรถไถมาไถจะได้ไม่ฉุกลุกเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้โห เยอะเลย ยังก่อน น้ำท่วมเอารถเข็นมาเข็นใส่ไม่ได้ วันนี้จะขนแค่สองกองก่อนเพื่อนๆ มีหลายกองอยู่ ถ้าเผื่อฝนทิ้งช่วงก็จะเอารถเข็นมาเข็นเนาะเพื่อนๆเนาะ เข็นไปไว้ที่เถียงนา ว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดก็ยากลำบากยิ่งทำเป็นข้าวอินทรีย์ด้วยยิ่งยากเพื่อนๆทำยาก กว่าจะได้ข้าว ปีปีหนึ่งก็ แป๊บเดียวเพื่อนๆได้พักไม่เท่าไหร่ก็ ลงนาอีกแล้ว เปียกมาก โอเคเอาแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อย หารถเข็นมาเข็น ให้น้ำเขาแห้งก่อนค่ะถ้าไม่ฝนตกมาใส่อีกก็ คงจะได้เอารถเข็นมาเข็นไปไว้เถียงนาเนาะเพื่อนๆหลายกองค่ะเยอะเลย คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะพามาดูวิถีเกษตรวิถีชาวนาคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย